สบู่ shoujo สบู่หน้าขาวใสมีออร่า ด้วยสารสกัดจากสาหร่ายแดงใต้ท้องทะเลลึก ช่วยต้านอนุมูลอิสระ เพื่อผิวกระจ่างใส มีประสิทธิภาพมากกว่าวิตามิน E ถึง 550 เท่า มากกว่าวิตามิน C ถึง 6,000 เท่า และมากกว่าโคเอนไซม์ Q10 ถึง 800 เท่าเลยค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยให้ผิวชุ่มชื้น ลดแรงตึงของประจุลบจึงอ่อนโยนเป็นพิเศษนะคะ ราคา 149 บาท โปรโมชั่นเปิดร้านใหม่ส่งฟรีค่ะ เปิดบิลเพียง 10 ก้อนนะคะ 1,000 บาทเท่านั้น